อืม สวัสดีครับ เอ้า ไม่หล่น พร้อมกันหรือยังครับ กูสำรวจทาง มันทำอะไรกัน เด็กเล่นกัน นี่ครับ วันนี้นอนนี่เลย นอนบนลานเลย ป่าไซเลน
เจอเนื้อคู่
เอ๊ะเนื้อคู่
หาตั้งนาน เพิ่งจะเจอ
รอ รอลุงเขาเก็บของก่อน อุ้ยเหี้ย เตะเอง กลัวมันหล่นไง เดี๋ยวยืดอีกหน่อย อีกชั้นหนึ่ง อืม ไปจ้า ไปหาของกินตลาดนัดก่อน เส้นทางศึกษา ธรรมชาติ ไปจ้า บุสครับ ป่าชายเลน โอ้ย ลุงอะไร ใคร เอ้า ลุงหมูไม่อยู่อ่ะ ไปตามด้วยแล้วกัน ไปตลาดแล้ว เห็นการแยบยลมากแล้วเราเนี่ย ฮะ หลอกแม้กระทั่งเด็ก
อะไร
หลอกเด็ก
ลูกนี่
เดี๋ยวมันกลับมาพังเต็นท์แล้วเจ๊งเลย
นี่อาการนี่
บอกเขาเขาจะรู้ว่าไม่ได้เราไม่ได้ทิ้งเต็นท์
เราก็ต้องหลอน
เขาจะได้แบบว่าเฮ้ยเฮ้ยมันมีตะลุงคนเดียว
แต่ผมแก่ๆอยู่อะ
แม่งเจอตรงจริงทำไงอ่ะ
เหี้ยเลย
คิดแม่ยุงยุงลายเต็มเลยว่ะ
ตายอะ
เดี๋ยวถ่ายทะเบียนไว้แม่งไว้ก่อน ทะเบียนเหี้ยอะไรวะนะ จำไม่ได้อะ ไอ้หำน้อย
ซ้ายสิบห้านาทีขวาจะเร็วหน่อย
ขวาใช่ไหม ขวาใช่ไหม
บ้าน
ไปครับหมู่บ้านชาวประมงอย่างเงี้ย
พี่น้องก็ไปทางซ้าย
น้องบอกเขาไปที่เดียวนะ
นั่นแน่
เขาไปที่เดียวนะ
อืม
ซื้อมาขายซื้อมาขายนี่แหละ
อืมป้าเลยอะ กระบะ โอ้ยเปียกอะ เบนเล็กๆเล็ก หืม
ตอนถึงพัทยา อ๋อก่อนจะขึ้นภูเขาตรงนี้ใช่ไหม อยู่ฝั่งฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
มีอะไรพันปลาเหรอ ไป ไปข้างหน้าอีกแล้ว
ไม่มีขาย
อันนี้เก็บไว้กินเองมั้ง อันนี้เก็บไว้กินเองป่ะ
มีแล้ว
ไม่ใช่อันนี้เขาเอาซื้อมาขาย
ซื้อมาขายอ้าวก็เราจะซื้อไง
ไม่แต่เขาแนะนำว่านู้นสดกว่า
อ๋อไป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 
ปลาอันนี้ซื้อมาจากตลาด
ไป กินปลาอะไร พื้นบ้านอ่ะ ฮะ
ปลาหมดแล้ว
ปลาหมด <laughs> มาถึงแหล่งปลาหมด คุณมาถูกทางแล้ว ปลาหมด แพปลา เจ๊งาม งามแล้วปลาหมด
คุณมา
คุณมาถูกทางแล้ว
แล้ว
คุณมาผิดทางแล้ว อ้าวเฮียประตูล็อก
ที่มึงไปโดนแน่
คุณมาผิดทางอีกแล้ว
ต้องมาเช้าเช้า
เออ เสร็จ
ไม่รู้
มาก
มา
ถึงที่ มีคนกางเต็นท์อยู่ครับ เห็นผมเองนี่แหละ ถอยเลย นี่อุทยาน อะไร น้ำ คลอง อะไรวะน้ำกะบุรีบุรี หาป้ายนะอ๋อ ลำน้ำกะบุรี นี่ จอดตรงนี้เลย นี่ มาแล้วมาแล้ว เด็กยกเขาไปหมดเลย <laughs> ยังอยู่ดี นี่นอนข้างบนเลย ขอเจ้าหน้าที่เรียบร้อย ก็ไม่ให้นอนข้างบนนู้น นี่เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะ น่าเดินเข้าไป ในหลวง มีเรือด้วยเก่าๆ อืม มาแล้ว กลับมาแล้ว อืม แสงดี เอาไป เส้นทางศึกษาธรรมชาติ อ่า ลานดี เดี๋ยวต้อง ไอ้นี่หน่อย จัดโต๊ะ ผมนิ่งเลย ร้อนตายอย่างงี้คืนนี้ อ่า จะหา ของเล่นก่อน อ่ารีโมทก่อน ตกปุ้มสวยเลย เปิดบลูทูธไปเนี่ย ไม่ได้เปิดแน่ อ่า เปิดบลูทูธนะ จอลายไปเลย อืม วิวดี เซลฟี่สักรูป ดูกลางเต็นท์ไปก่อน เสม็ดนางชีนะ แล้วเราจะทำอะไรกินดีวะ ทำเตาข้างล่างอ่ะ
มันมีทำล่าง เตาสูงมาแล้ว เฮ้ยยังไม่เอาเตาแก๊ส
โอ้ไม่ไหวต้องหนีลงมา
รังแค รังแคอุ้ย หม้อไฟเนี่ย
ไฟแดง
หม้อไฟไฟลุกเลยอ่ะ
มีหวานหวานก็มีเปรี้ยวก็มี
มันมีสัตว์สัตว์ป่า
หืม อืม อืม หม้อไฟ หม้อไฟจริงๆ แดงเลย
อ่าผมได้ยินทั้งนั้นแหละ
ฮะ
แต่ถ้าว่าไอ้นี้ตอนนี้ร้อง ในหมู่บ้านต้องมีคนตาย
อ้าวเหี้ยแล้วไงมาถูกทางก็ด้วย
คุณมาถูกทางแล้ว
อ่า
แต่มันมันไม่ร้องอยู่ประมาณเกือบสิบปีนะ
โอ้โห
เอาแล้วไง
แต่ถ้าว่าถ้า ตอนนี้ร้องแน่นอน
สิบปีไม่ร้องผมได้ยินเนี่ย
ถ้าเป็นเป็นเป็น
ไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่เห็นได้ยินเลย
เพราะว่ามันน่าจะตายแล้วเรา
จริงไม่ได้ยินนั่งเล่นกันอยู่ตรงนี้ตั้งนาน
นี่ลูกอะไรครับ
ได้ยินนี่แหละตอนจอดรถอยู่ตรงนั้น
ฮะ <laughs> สมีแข
วาง
สังแข ลังแข ลูกลังแข อืม ลูกประหลาดประหลาดซื้อมากิน
ข้างในเนื้อมันอยู่ ลองยังให้เคยกินไหม เอาให้พี่ก็ลองเลย ผมตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งจะโดนไปลูก
นั่งแก่ไหม
ไอ้ลูกนี้ทะลุไปนะ
ต้องไป
ต้องต้องแบะแบะอย่างเงี้ยก็สอนมา
อ่า
ขายสอนมา
คนขายสอนมา แบะไม่ออกด้วย
มันกดอยู่
อืม
ถ้าลูกมาไฟ
อืม ไอ้อันนี้ได้อยู่
เออใช่เหมือนลูกมาไฟ
ยังไม่ลืมต้น
เออ
หลังแขหลังแข อะไรนู้นหลังแข
ไม่ไม่ไม่มีฝั่งนี้ฝั่งระนองฝั่ง
หาเขาบอกหากินยาก
ผมยังไม่เคยเห็นเลย จริง
จริง
โลเจ็ดสิบบาท
เกิดมาก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน
ตอนแรกตอนแรกผมคิดว่าเป็นในลูกรัก
เหมือนกระท้อนเลย
ไอ้ลูกจะเป็นนี่แต่มันไม่มีเนื้อ
คล้ายๆ
อืม
ไอ้
อ้าวใครเตะสมุดหลุดแล้วเนี่ย
อ่าใช่ใช่เขาเรียกไอ้
มังคุดทะเล
มันจะอยู่เหมือนใน
อืม สมีแขสมีแข
ไม่เคยเห็น อ่านั่นแหละอยู่ก็ขวดขวดเอ็มร้อย
อืม
ลูกมันนะไม่ถ้าฝา
คุยกับเจ้าหน้าที่
อ้าวผลไม้
เจ้าหน้าที่
อร่อยนะ
อืม
เอาช่วยหน่อย
ผลไม้คน
จ้ะ
อุทยานนี่เขาคุมถึงตรงไหนเนี่ย ไม่ถึงหมู่บ้าน
ไม่ ครอบคลุมอยู่
Thank you.
แสนไร่
ฮะถึงเลยเหรอนับน้ำด้วยไหม
ไม่
ทางทางน้ำทางบก
ครับ
คือนับลงไปในน้ำด้วยก็คือ
ทางน้ำสี่สี่หมื่น ทางบกเจ็ดเอ้หกหมื่น
น้ำก็มีมีพวกไอ้นี่ไหม
ครับ
มีปะการังใช่ไหม
ใช่ทำทำ
กูเรีย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ ปักจัน
อืม
ไม่สายน้ำสายน้ำสายน้ำเนี่ยจะขึ้นไปถึงจุดปากจันก็เอาดักสายน้ำเพราะว่าไป
อืม ลูกหยี ลูกหยีลูกหยีเฮ้ย อื้อหือ อ้าวได้ดิอย่างงี้ได้เลย
เขาออกกำลังกายเขาจะตัดขำกูไหมเนี่ยกูนอนโกน
มาเช้าอ่ะ อ่ะ อืม เฮ้ยละไปทำกับข้าวดีกว่า